สวัสดีครับ วันนี้น้าไทยมากับรอกนะครับ DAIWA CROSSFIRE นะครับ ตัวเนี้ยขายเฉพาะของบริษัท LTG นะครับ ตัวเนี้ยสวยมากเลย มีตั้งแต่เบอร์ 2,000 นะครับ เบอร์ 2,500 นะครับ C 3,000 แล้วก็ C 4,000 นะครับ ตัวเนี้ยสวยและราคาถูกมากเลย มาดูกันนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ body จะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับ spool สีเงินทองแบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็น Crossfire LT ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ หมุนลื่นมาก เหมาะสำหรับลูกค้าที่ไปตกพวกเหยื่อปลอมนะครับ เบอร์ 2,000 เนี่ยเหมาะมากเลย spool ก็จะเป็น spool ตื้นๆแบบนี้ จะใส่สาย PE ได้เยอะนะครับนะ แล้วก็ตัวนี้นะได้ knob เป็น knob ยาง ทรงนี้เลย ตัวนี้ผลิตที่ประเทศ Make in เวียดนามนะครับเขาจะเขียนเอาไว้ตรงนี้ มีประกัน Daiwa Seiko ให้ด้วยนะ ตัวนี้มีปัญหาเข้าศูนย์ได้ body สวยนะ เรามาดูเบอร์อื่นกันบ้าง ถ้าเป็นเบอร์ 2,500 ก็จะเหมาะสำหรับพวกตกปลาช่อนได้นะ เบอร์ C 3,000 นี่ก็ตัวนี้จะได้ body เป็น 2,500 นะครับ แต่ว่า spool เนี่ยใส่สายได้เยอะกว่า สังเกต body มันจะเท่ากัน C 3,000 กับ 2,500 ต่างกันที่ขนาด spool นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ C 4,000 ก็จะได้ body ของเบอร์ 3,000 นะครับ body มันจะเล็กนะ แต่ว่าตัวรอกนะครับจะจุสายได้เยอะเท่ากับเบอร์ 4,000 เลย spool มันจะหนาขึ้น ตัวนี้ก็จะได้นำเป็นทรงนี้ ทรง power grip นะครับ แขนก็เป็นสีทองเท่มากเลย ดีไซน์ลงตัวราคาพันกว่าบาทเองนะครับ ตัวนี้นะ ราคาเริ่มต้นอยู่แค่ 1,150 บาทเอง สเปคคร่าวๆนะครับ
Wow.
ข้างกล่องก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นรอบ 5 นะครับ ลูกปืน 3 ตลับ มี ATD นะครับ มี long cast ABS แล้วก็มี DigiGear นะครับ เทคโนโลยีทุกอย่างนะครับ ที่ไดว่าว่าดีๆนะครับ ใส่มาในตัวนี้หมด เหมาะสำหรับมือใหม่หรือเริ่มต้นนะ ในกล่องมีอะไรบ้าง เปิดขึ้นมาก็จะเจอ diagram แบบนี้เลย เอาไว้เบิกอะไรนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือจากทาง Daiwa มา แล้วก็มีบัตรรับประกันนะครับของ Daiwa ด้วย เอาไว้ส่งเคลมบริษัทนะ แล้วก็มีตัวนี้แผ่นชิปนะครับรอง spool ให้ 3 ชิ้น น่าใช้มากนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่นะครับ อยากได้รอกแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ แบรนด์ Daiwa นะ เอาไปตีเหยื่อปลอมนะครับ ตกสปิวตกหน้าดินนะ ตัวนี้น่าใช้มากนะครับ เจ้า Crossfire นะครับ LT สนใจจัดได้นะครับในตะกร้านะ เดี๋ยวเราให้ปักไว้ให้ตัวนี้น่าใช้จริงๆครับผม ขอบคุณครับ